ทุกคนครับ ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับลูกค้านะฮะ คืออย่างนี้ครับมี FC ของผมนะฮะแล้วก็มีแฟนคลับนะฮะหลายคนนะครับทักมานะฮะทั้งคอมเมนต์นะครับส่วนใหญ่เป็นแชทครับนะฮะเกี่ยวกับลูกค้านะฮะบอกว่าจะทำยังไงถึงจะมีลูกค้ามากมายทำยังไงถึงจะขายดีคือเยอะแยะครับที่เกี่ยวข้องกับลูกค้านะฮะ ก่อนอื่นนะฮะผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่า ลูกค้านะฮะคือการลงทุน ไม่ใช่ต้นทุนนะฮะอธิบายกระจ่างนิดนึงนะฮะคืออย่างนี้ครับหลายคนบอกว่าการที่เราจะทำอะไรเพื่อลูกค้าเนี่ยมันคือค่าใช้จ่ายมันคือต้นทุนนะที่เราจะต้องลงเงินไปนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราทำอะไรกับลูกค้านะฮะมันคือการลงทุนต่างหากคำว่าลงทุนกับต้นทุนเนี่ยไม่เหมือนกันนะฮะต้นทุนคือการจ่ายไปแล้วได้ผลลัพธ์แล้วจบไปนะฮะแต่การลงทุนเนี่ยคือการลงทุนไปแล้วจ่ายไปแล้วนะฮะได้ผลกลับมาแล้วยังได้ผลต่อเนื่องไปนะฮะสมมุตินะครับเราจะหาลูกค้าสัก100คนถ้าเราได้ลูกค้า100คนมาแล้วเนี่ยลูกค้า100คนเนี่ยเขายังคงเป็นลูกค้าเราต่อไปนะฮะถึงแม้ไม่เป็นทุกคนนะครับนะแต่ก็ยังเป็นต่อไปนั่นหมายถึงว่าผลการลงทุนของเราเนี่ยที่จะได้ผลตอบแทนกลับมาเนี่ยมันคุ้มค่านะฮะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราจะทำอะไรให้กับลูกค้านะฮะไม่ว่าจะใช้เงินหรือไม่ใช้เงินก็ช่างขอให้คิดไว้เสมอว่านี่คือการลงทุนระยะยาวเพื่อลูกค้าถ้าเราทำได้ดีนะครับการลงทุนนั้นจะคุ้มค่ามากๆนะฮะแล้วลูกค้านะครับ ถ้าเขาชอบเราแล้วเป็นลูกค้าเราเนี่ยเขาจะบอกต่อให้เรานะฮะเขาจะแนะนำคนต่อให้เราอย่างน้อยที่สุดก็เป็นญาติพี่น้องเขาคนในครอบครัวเขาเพื่อนๆของเขาเห็นไหมฮะเราจะได้ลูกค้าใหม่จากลูกค้าเก่าเสมอธุรกิจนะครับที่จะอยู่ได้ดีนะฮะต้องมีลูกค้าประจำมากกว่าลูกค้าจรนะฮะ ก็คือลูกค้าจรเนี่ยอาจจะแบบมาแล้วก็ไปเลยไม่รู้ว่าจะมาอีกเมื่อไหร่แต่ลูกค้าประจำเนี่ยเขาจะมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีก แล้วที่สำคัญนะครับลูกค้าที่เกิดความรู้สึกดีๆกับเราได้รับประสบการณ์ที่ดีกับเราเขาจะปกป้องเราด้วยนะฮะผมสังเกตหลายครั้งนะฮะศรีพงษ์เองเนี่ยนะครับมีลูกค้า complain ปรากฏว่ามีลูกค้าหลายคนนะครับเข้ามาตอบแทนนะฮะเข้ามาแก้ไขให้แทนนะอย่างเงี้ยนะฮะนั่นหมายถึงว่าเขามาช่วยปกป้องนะฮะแล้วมาช่วยแก้ไขให้เราเพราะอะไรครับเพราะสิ่งที่เขาได้รับรู้เนี่ยมันดีกว่าที่ลูกค้า complain การที่ลูกค้า complain เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเข้าใจผิดก็ได้หรือบางครั้งเนี่ยการบริการมันอาจจะมีการบกพร่องไม่ว่าขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งจากสิ่งไหนหรือว่าจากพนักงานคนไหนก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะผมขอฝากไว้นะครับนะฮะสำหรับลูกค้าทุกคนของเราเนี่ยนะฮะนะขอให้คิดว่านี่คือการลงทุนนะฮะระยะยาว ขอให้เราทำให้ดีที่สุด แล้วลูกค้าเหล่านี้นะจะเป็นลูกค้าเราต่อไป เรื่องเกี่ยวกับลูกค้าเนี่ยนะผมจะมีอีกหลายตอนนะฮะจะแนะนำไปเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมขอฝากให้ติดตามตอนต่อๆไปด้วยนะฮะท่านไหนที่มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องลูกค้านะฮะผมฝากคอมเมนต์ไว้นะครับ